สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญพระครูเทพสิทธาจารย์ครับ วัดเทพเจริญจังหวัดชุมพรนะครับ หรือหลวงพ่อใสนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ มาให้รับชมกันครับ ด้านหน้านะฮะ ก็จะเป็นรูปครึ่งตัวของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านขอบข้างนะฮะ จะเขียนพระครูเทพประสิทธิ์นะฮะ นี่ฮะ พระครูเทพประสิทธาจารย์นะครับ วัดเทพเจริญ หลวงพ่อใสครับ แล้วก็ฉายาท่าน ยันครับ อันนี้เป็นน่าจะยันมหาอุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จะมีตัวเลข ที่ผมดูนี่มันจะมีหนึ่งถึงสิบหกครับ เลขไทยสลับกันอยู่ในนี้ นะฮะ สวยงามครับ น่าจะเกี่ยวกับสายเหนียวนะฮะ สำหรับหลวงพ่อใสเนี่ย ครับ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ และขอขอบคุณผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทยด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ